สวัสดีครับ จากช่อง free เกษตรครับเกษตรแบบบ้านๆนะครับ วันนี้เราจะพามาดูขั้นตอนการตอนกิ่งมะนาวนะครับ ตอนกิ่งมะนาวเราจะ ทำให้ดูสัก สามกิ่งนะครับนี่ครับเตรียมตุ้มมานะครับตุ้มสามอัน เครื่องมือเราก็จะมีมีดคัตเตอร์ เครื่องมือช่วยตอนกิ่งนะครับ ประดิษฐ์เองทำเองนะครับ แล้วก็มีเชือกฟาง อันนี้ก็มี นี่ครับ เป็น น้ำยาเร่งรากนะครับ อันนี้ก็กะปินะครับกะปิ เรามาดูกันครับขั้นตอนแรกนะครับ เราจะเลือกกิ่งที่มัน สีมันเป็นสองสีนะครับนี่ครับ มันจะติดเร็วนะครับถ้ามันยังเป็นสองสีไม่แก่เกินไป เราจะตัวนี้ เริ่มแก่แล้วแต่เราจะทำทำให้ดูทั้งทั้งสองแบบนะครับ ตั้งกล้องคนเดียวนี่ครับเครื่องมืออุปกรณ์ ในการตอนกิ่งนะครับ หมุนเลยครับทาบไปแล้วก็หมุน พอหมุน หมุนเสร็จแล้วก็ใช้ตรงนี้ครับหนีบ บิดนะครับหนีบแล้วก็บิด หลุดแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับออกละ มันดูใกล้ๆนะครับนี่ครับ หลุดอย่างง่ายดาย ตัวต่อไป กิ่งต่อไปนะครับ ตรงนี้ มันจะเป็นออกสองสีหน่อย หมุนครับ หมุนสัก ให้มันรอบหนึ่งรอบ แล้วก็บิด แล้วก็คีมตรงนี้บิด ปึ๊บออกแล้วครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพอดีครับประมาณ นิ้วครับเพราะเหล็กกล่องมันจะเป็นเหล็กกล่อง ประมาณ ประมาณสองนิ้ว นี่ครับ ตัวนี้ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ หมุน หมุนเสร็จ แล้วก็บิด ปึ๊บ นี่ครับหลุดแล้วครับ นี่ครับ หลุดละ ทีนี้เราก็มีดคัตเตอร์นะครับขูดเยื่อนะครับ ขูดเยื่อที่รอบๆนี้ออก ขูดเบาๆครับ เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไป นี่ครับตุ้มเราเราก็ปาดเลยครับ แต่เราไม่ได้เอาเครื่องมือ ผ้าไม้ที่เอามาจุ่ม น้ำลากลากเราก็ใช้นิ้วไปก่อนนะครับไม่ได้เตรียมมา ใส่น้ำยาเร่งรากตรงโคนที่เราตอนนะครับ ที่เราจะทำตอนตอนกิ่ง นะครับเสร็จแล้วก็ กะปิครับกะปิ ใส่นิดเดียวนะครับนี่ครับ นี่ครับกะปิ ใส่เข้าไป หนึ่งเท่ากับ ประมาณหัวไม้ขีดนะครับ ไปปุ๊บแล้วก็ ทาบเลยครับคว่ำหน้าลงนะครับเพราะว่ามันเราทำช่วงฤดูฝน เดี๋ยวฝนเข้ามันจะ น้ำเข้าแล้วมันก็จะเสียนะครับ มัดรอบวันนี้ลืมบอกนะครับวันนี้วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ สิบเจ็ดกรกฎาคม แล้วเราอีกเดือนกว่าๆเราก็จะมาดู ว่าออกราก เยอะขนาดไหน ตุ้มก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มี ดินปลูกนะครับ แล้วก็จะเอาดินมาผสมกับ ขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวแบบ ละเอียดนะครับ มัดให้แน่นไม่ให้ไม่ให้มันขยับได้นะครับ นี่ครับเสร็จไปแล้วขั้นหนึ่ง อันที่สองครับ ปาดเหมือนเดิม ใส่ปุ๊บ คว่ำหน้าลงนะครับ คว่ำตรงถุงที่เราทำให้มันหุ้มนะครับหุ้มเสร็จ ใช้เชือกฟางรัด ทำเองนะครับง่ายๆ นี่นะครับไม่ขยับนะครับ อันที่สาม กิ่งที่สามนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ ปาด กะปิใส่ ประมาณหัวไม่ขีดนะครับ นี่ครับ นิดเดียว นี่ครับหุ้มหุ้มให้เต็มนะครับหุ้มให้เต็มแล้วก็ เอาตรงที่รอยปาดลงข้างล่างนะครับ มัดด้วยเชือกฟาง สองรอบ ให้แน่นๆนะครับ ส่วนตุ้มนี่เราทำ แบบไหนก็ได้นะครับ จะเอาแต่ขุยมะพร้าวอย่างเดียวก็ได้ ลองมาหลายแบบแล้วครับขุยมะพร้าวอย่างเดียวก็ได้เราจะผสมดินดำหรือ ใส่ดินปลูกหรือดินที่เรามาผสมเองก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับ นี่ครับ สามกิ่งนะครับ จาก อุปกรณ์ตัวช่วยนะครับนี่ครับ อุปกรณ์ตัวช่วยตอนกิ่งของเราทำเองนะครับ ง่ายช่วยประหยัดเวลาได้เยอะเลยครับ สามกิ่งก็ใช้เวลาแป๊บเดียว เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะพาไปดูตัวที่เราทำไว้แต่สองเดือนก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องนะครับ ตัวนี้ก็หนึ่งเดือน ก็เริ่มออกรากนะครับ นี่ครับ ออกรากเต็มแต่นี่เราผ่านไปสองเดือนละรากเขียวมากเลยครับ นี่ครับรากเขียวมากเลย ส่วนการตอนก็ ทำขั้นตอนเดียวกัน เหมือนกันนะครับเหมือนเหมือนกับที่ทำให้ดูเมื่อกี้นี่ครับ นี่ครับรากเต็มทุก เต็มเต็มทุกตุ้มเลยนะครับเขียวหมดแล้วครับ นี่ครับ พร้อมลงถุงปลูก นี่ครับ ตัวนี้มะนาว แป้นพิจิตรนะครับ ลูกใหญ่ น้ำเยอะ นี่ครับ เอียงให้ดู นี่ครับรากเขียวหมดแล้วครับ ติดทุกต้นทุก ติดทุกตุ้มนะครับนี่ครับ เขียวหมดละ เดือนกว่าก็ออกนะครับแต่นี้เราทิ้งไว้ สองเดือนนี้ ตั้งแต่ สามตัวนี้ก็วันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ด มิถุนายนกรกฎานะครับสิบเจ็ดกรกฎาคม สองเดือนเดี๋ยวเราจะทำการ ตัดไปลงถุงนะครับ เราจะตัดไปลงถุง แล้วก็จะตอน ทิ้งไว้เรื่อยๆนะครับ สำหรับ การตอนกิ่งมะนาว จาก นี่ครับ จากวัสดุทำเอง ใช้คีมนะครับ ทำที่ตอนกิ่ง ตอนกิ่งมะนาวพันธุ์แป้นพิจิตรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ